สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 5 มีนาคม 2564 โดยใช้ผู้ครั่งเชลซีครับเรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเช้ากันดีกว่าเริ่มด้วยที่ข่าวนี้กันเลย ทูเคิลชมนักเตะกล้าหาญจนสามารถหักปีกหงส์ได้ โดยทางโทมัสทูเคิลนักเทรนเนอร์ของเชลซีออกมาชมลูกทีมของตนว่าเล่นได้ดีและกล้าหาญเป็นอย่างมากมายจนสามารถบุกชนะ Liverpool ออกมาได้นั่นเองโดยสิงห์ครามเชลซีบุกชนะ Liverpool เป็น 1-0 ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาส่งผลให้ทีมจากทางลอนดอนนั้นกลับขึ้นไปรั้งที่ 4 ของตารางคะแนนกันอีกครั้ง โดยเขาได้บอกว่าเราเล่นด้วยความกล้าหาญนะมีช่วงเวลาที่เล่นกับบอลได้อย่างยอดเยี่ยมมีช่วงเวลาที่เรานั้นต้องพยายามไม่เคยสูญเสียทัศนคติความต้องการของเราเลยสมควรเอาชนะและก็เป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่กลับมาจนได้ มันเป็นผลงานของทีมที่ดีเป็นอย่างมากมายเลยนะพวกเขามีคำถามมากมายและเรานั้นต้องการคำตอบ ทุกๆคนกล้าหาญมากมายเลยนะทุกๆคนเฉียบคมมันเป็นเกมที่มี 6 คะแนนเพราะทีมอื่นๆแพ้การแข่งขันเปิดออกมีทั้งหมด 11 เกมให้เราเล่นเราไปทีละก้าวเราไม่สามารถพักและก็ไม่สามารถฉลองกันได้ไม่มีเวลาทำแบบนั้นเลยนะ ผมเป็นว่างานนี้ทูเคิลนะฮะก็กลับมาเฮกันอีกครั้งและก็พาเชลซีขึ้นมาอยู่นะครับผมเหนือตารางคะแนนของทาง Liverpool กันอีกครั้งจนได้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เมสันเมาท์ตัดเกตนักเตะ Liverpool เชลซีเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดเมื่อคืนวันนี้ โดยเราไปดูกันดีกว่านะผมคะแนนของแต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างหลังจากที่ลงแข่งขันนัดเมื่อคืนนี้ที่เตะกันไปเวลา 3:15 น.ซึ่งผลก็ออกมาเป็นว่าเชลซีของเรานะฮะสามารถชนะ Liverpool ได้คาชินแอนฟิลด์กันเลยทีเดียว เริ่มจากทางฝั่งเอดูอาร์เมนดี้กันก่อนครับกันโดยงานนี้แทบไม่มีโอกาสต้องออกแรงเซฟเลยแต่จังหวะออกมาตัดบอลก็ทำได้ดีรวมถึงการเล่นบอลก็ด้วยเท้าทำได้อย่างไร้ที่ติในวันนี้ได้ไป 6.5 คะแนน เซซ่า อัสริกวยต้างานนี้จัดการกับเกมรุกทางกาบขวาได้ค่อนข้างจะอยู่หมัดนะฮะแถมยังแก้ไขลูกเพรสชิ่งของเจ้าบ้านได้ดีกันอีกด้วยได้ไป 7.5 คะแนนอันเดสคริสเตนเซนงานนี้ป้องกันจังหวะสำคัญช่วยทีมได้หลายครั้งรับมือกับความกดดันที่ถูกบีบสูงได้อย่างยอดเยี่ยมได้ไป 7.5 คะแนนอันโตนิโอ รูดิเกอร์ปิดตายโมซาลาจนแทบไม่มีโอกาสได้เข้าพื้นที่อันตรายเลยนะแถมยังนิ่งพอในการรับมือกับการถูกบีบสูงตลอด 90 นาทีได้ไป 7.5 คะแนน เบนซิเวลเกมรับทำได้ค่อนข้างจะดีบริเวณริมเส้นส่วนเกมรุกก็มีโอกาสเติมขึ้นสุดเส้นหลังหลายครั้งแต่ลูกเปิดยังน่าผิดหวังอยู่พอสมควรได้ไป 6.5 คะแนน ต่อมาบริสเจมส์เกมรับทางกาบขวาทำได้ค่อนข้างจะดี แต่แทบจะไม่มีลูกเปิดสวยๆให้เห็นเลยในเกมวันนี้ ได้ไป 6.5 คะแนน จอร์จินโญ่ได้รับโอกาสแทนที่โควาซิส ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่เกมรับ มีจังหวะพลิกบอลที่สวยให้เห็นอยู่บ้างหลายครั้ง ได้ไป 6.5 คะแนน เอ็นโกโรกองเต้วันนี้มีบทบาทกับเกมค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ทั้งรุกและก็รับ นอกจากจะขยันไล่บอลทั่วสนามแล้ว ยังคอยช่วยต่อบอลเชื่อมเกมกับเพื่อนร่วมทีมกันอีกด้วย ได้ไป 7.5 คะแนน เมสันเมาส์ยังคงเล่นได้อย่างค่อนข้างโดดเด่นในเกมรุก และก็มีโอกาสได้ไปกับบอลบ่อยครั้งในช่วงครึ่งแรก แถมยิงประตูชัยสุดสวย ช่วยทีมคว้า 3 คะแนนในเกมวันนี้กันอีกต่างหาก ได้ไป 8 คะแนน ฮาคิมซูเยส บทบาทกับเกมรุกยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าที่ควรนัก วันนี้มีโอกาสได้ลองจบอยู่หลายครั้ง แต่ก็ยังเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้อยู่ดี ได้ไป 6 คะแนน ชิโมเวนเนอร์ ความเร็วของเขาเนี่ยมีประโยชน์อย่างยิ่งในแดนหน้านะ สร้างปัญหาในเกมรับเจ้าบ้านได้พอสมควร มีโอกาสจบสกอร์หลายครั้ง น่าเสียดายในจังหวะที่ยิงเข้าไป แต่ก็โชคร้ายนะที่ถูกจับล้ำหน้าไปเสียก่อน ได้ไป 7 คะแนน ส่วนตัวสำรองในนี้นะผมก็จะมีคริสเตียนพูลิซิส ลงสนามในช่วงนาทีที่ 66 แทนที่ซีเยส โดยมีโอกาสได้เล่นกับบอลค่อนข้างจะน้อย เพราะทีมเน้นตั้งรับมากขึ้นในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้าย ได้ไป 5.5 คะแนน มาจิโอโควาซิส ลงสนามนาทีที่ 80 นะฮะแทนที่เมสันเมาส์ ลงมาทีมก็มีบทบาทนะผมกับเกมพอสมควรในแดนกลาง สามารถเก็บบอลไปกับบอลได้ ช่วยทีมแก้เพรสชิ่งได้ค่อนข้างจะดี ได้ไป 6 คะแนน และคนสุดท้ายก็จะเป็นไคส์ฮาเวิร์ดนะฮะ ลงสนามนาทีที่ 90 แทนที่แวนเนอร์นั่นเอง นี่ก็เป็นการพูดถึงการจัดเกรดแข้งของทางสิงห์บลูของเรานะฮะ ที่นัดเมื่อคืนนี้ทำไม่ดีเลยทีเดียว ก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรกับอันดับติด 1 ใน 4 ในตามแผนที่ทางเสี่ยหมีต้องการเอาไว้ เรามาที่ข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เสียดายของซะเหลือเกิน วิลสันเซอร์ไพรส์เชลซียอมปล่อยบัคสลีย์ออกจากทีมแบบยืมตัวแล้ว โดยกันที่คาลัมวิลสันนะกองหน้าตัวเก่งของสโมสรนิวคาสเซิลทีมดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้กล่าวว่าเขานั้นประหลาดใจนะที่เชลซีปล่อยตัวรอสบัคลีย์ให้กับทางแอสตันวิลล่ายืมตัวไปใช้งานจนจบฤดูกาลนี้ โดยมิดฟิลด์สิงห์บลูโดนแฟรงค์ลัมพาร์ดโดนปล่อยตัวให้กับทางทีมสิงห์พยองนะฮะยืมตัวไปใช้งานเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และเจ้าตัวก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจจนสามารถพาทีมนั้นมีลุ้นไปเล่นฟุตบอลยุโรปในปีหน้า โดยวิลสันซึ่งเคยลงเล่นในทีมชาติอังกฤษกับทางบัคฟรีมาแล้ว ได้กล่าวถึงเรื่องนี้กับทาง Super Six Podcast มาว่า ผมเนี่ยรู้สึกประหลาดใจมากเลยนะ ที่เชลซียอมปล่อยตัวเขา สิ่งที่ผมจะบอกได้ก็คือ ตอนนี้เขาอยู่กับทางวิลล่า แต่จากการที่ได้ลงฝึกซ้อมกับเขานั้น มันเหลือเชื่อมันอย่างมากมาย สำหรับผมแล้วเนี่ยฐานะกองหน้าเนี่ยเขาคนนี้เป็นคนที่ยอดเยี่ยมนะที่ได้ลงเล่นด้วยเขาช่วยผมทำสกอร์ได้มากมายผมไม่คิดมาว่าเขาจะย้ายจากทางเชลซีแบบสัญญายืมตัวไม่อย่างนั้นผมจะไปคุยกับผู้จัดการทีมให้เอาตัวเขามาที่นี่เขานั้นสุดยอดจริงๆนะ นะผมเป็นว่างานนี้รอสบัคลีย์นะฮะดูแล้วจะได้ไปต่อไหมก็ต้องรอลุ้นกันต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เสี่ยหมีแห้วอย่างแน่นอนฮาแลนด์ไม่สนย้ายทีมซบเชลซี โดยทางเดลี่เมลรายงานมาว่าเออร์ลิงบาวฮาแลนด์กองหน้าจอมถล่มประตูของทางดอร์ทมุนด์ไม่สนใจที่จะย้ายไปร่วมทีมเชลซีถึงแม้ว่าเสี่ยหมีโรมันอาบราโมวิชเจ้าของสโมสรประกาศมาว่าพร้อมทุ่มเงินไม่อั้นนะฮะเพื่อดึงตัวกองหน้านอร์เวย์มาร่วมทีมให้จงได้ในตลาดรอบหน้านี้ถ้าฮาแลนด์คนนี้จะย้ายไปเล่นในอังกฤษเขาสนใจจะย้ายไปอยู่กับทางแมนซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ Liverpool เพียงแค่3ทีมเท่านั้น เป็นว่างานนี้เสี่ยหมีก็มีโอกาสนะผมที่จะไม่ได้ตัวฮาแลนด์คนนี้ไปง่ายๆอย่างแน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกันครับ มิลานพอใจผลงานโชโมรีพิจารณาซื้อขาดจากทางเชลซี โดยปีศาจแดงดำพอใจผลงานของแนวรับชาวอังกฤษคนนี้เป็นอย่างมากมายแต่พวกเขาจะประเมินสถานการณ์เรื่องราวการซื้อขาดกันอีกครั้งเพราะเงื่อนไขดังกล่าวนั้นถูกตั้งราคาไว้ค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียว โดยเฟเดริก มาซาราผอ.กีฬาของเอซีมิลานเผยสโมสรพอใจผลงานของฟิกาโยโชโมรีเป็นอย่างมากมายแต่คงต้องประเมินสถานการณ์กันอีกครั้งเพราะเงื่อนไขการซื้อขาดนั้นถูกตั้งราคาเอาไว้สูงซะเหลือเกินโดยนายรัชชาวอังกฤษนั้นย้ายจากทางเชลซีด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้พวกออปชั่นซื้อขาดในราคากว่า30ล้านยูโรกันเลยทีเดียว โดยเขาได้บอกว่าเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าแข็งแกร่งมากมายขนาดไหนเขาปรับตัวเข้ากับทีมไม่ดี เราเชื่อมั่นในคุณภาพของเขานะแต่เงื่อนไขซื้อขาดมีราคาที่สูงเป็นอย่างมากมายเราจะประเมินกันอีกครั้งมาว่าจะใช้มันหรือไม่แต่เราพอใจกับอิทธิพลของเขาที่มีต่อทีมเป็นอย่างมากมายและเราก็มีความสุขที่มีเขาอยู่ในทีมสำหรับทางโทโมลี่คนนี้ช่วยรอสโนเนลลี่ไปแล้วกว่า7เกมในทุกรายการนะฮะ ก็เป็นว่างานนี้ถ้าได้จริงๆเนี่ยมีโอกาสที่ทางเชลซีนั้นจะปล่อยโทโมลี่คนนี้แบบขาดก็เป็นได้นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ทูเคิลแจงดรอปอับราฮัมนั้นไม่ใช่บทลงโทษหรอกนะ โดยกุนซือสิงห์บลูเผยดรอปดาวยิงชาวอังกฤษในเกมเสมอกับทางปีศาจแดงไม่ได้เป็นบทลงโทษอะไรมากมายเขาแค่ตัดสินใจเลือกคนอื่นเท่านั้น โดยโทมัสทูเคิลนายใหญ่ของเชลซียืนยันมาว่าเขาเนี่ยดรอปนะฮะแทมมี่อับราฮัมในเกมเปิดบ้านเสมอกับทางแมนยูไป 0-0 ไม่ใช่บทลงโทษอะไรมากมายแต่เป็นเพราะเขาตัดสินใจเลือกคนอื่นแทนซึ่งก่อนหน้าทีมชาติอังกฤษนี้ยิงประตูในพรีเมียร์ลีกไม่ได้เลยมาแต่วันที่ 26 ธันวาคมและไม่มีชื่อติดแม้แต่บนม้านั่งสำรองในเกมกับทางปีศาจแดงด้วยซ้ำไป เขาขาดแต่โชคเท่านั้นแทมมี่ไม่อยู่ในเกมแต่เขายังคงซ้อมอยู่ เราต้องตัดนักเตะเหลือ 18 คนในวันแข่งขัน ดังนั้นมันไม่เกี่ยวกับบทลงโทษหรือการส่งสัญญาณถึงนักเตะที่ไม่มีชื่อในทีม มันเป็นแค่การตัดสินใจเลือกเท่านั้น ซึ่งงานนี้นะผมทางเชลซีนั้นโปรแกรมต่อไปที่เจอกับทาง Liverpool นั้นเชลซีก็สามารถเอาชนะมาได้ 1-0 นะฮะ ซึ่งงานนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เด็ดดวงสารติจริงๆ ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรในยุคของทูเคิลคนนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวด่วนสโมสรเชลซีประจำวันที่ 5 มีนาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ
Perfect.